เอาละครับลุกขึ้นแล้วนะครับได้ยินเสียงขอบคุณแล้วนะครับ ไอ้จวดไปแล้วครับจวดมาทางนี้เขาลงแล้วทางโน้นเอา จวด จวดตะเบอร์จวด ตาแรกลงไปแล้วพี่น้องก็ขอสวัสดีครับผม รอเขาเปิดงานทีเดียวเลยครับก็คลิปนี้นะครับอยู่ที่บ้านสะ ตำบลกันตุระมวลอำเภอปราสาทสุรินทร์นะครับบัตรเพ300ฝั่ง150นะครับ โอ้ยต่ำแล้วครับหมวดพวง เห็นต่ำตุ้มต่ำตุ้มต่ำโอ้ดูทางนู้นครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ โอ้ดูทางนู้นครับ ไป ข้างหลังข้างหลัง <laughs> ตุ้มดำตุ้มดำอยู่ครับ โอ้โอ้โอ้ เอาละครับพี่น้องช็อตเด็ดดูครับดูครับเอาละครับเอาละครับโอ้ยตุ้มดำตุ้มดำดูหลังเสื้อเขียวเลย ตรงนี้ก็โดนครับ อยู่แถวๆนี้โอ้ดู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  เอาละครับเอาละครับโอ้ย โอ้ยดูครับโอ้ โดน เอาได้บึกเลยจานแรกได้บึกเลยครับนี่ เอาอู้ดูสักดูครับโอ้ ดูแต่ดูโดนดูครับ มาเต้นอยู่แถวบวชนะครับเสือดำดาหมวดพวงครับ เอารอลุ้นครับรอลุ้นครับตรงไหนจะยกขึ้นแบบซุ่มยูไม่ดู เอาหมวดแล้วครับหมวดพวงสาวขึ้นแล้ว โอ้นี่ตะตุครับตะตุดิ มาโอ้ใครโดนไม้ดูโอ้ดูครับซุปยุ่ม มาใกล้ๆแถวนี้แหละครับโอ้โดนลงเรือโดนขึ้นเรือ เสื้อเขียวนี่ครับโดนขึ้นเรือ โอ้ดูไปจีนโดดอยู่นู่นครับ อ๋อโอ้ยต่ำแล้วครับต่ำแล้วครับต่ำแล้วครับปลาอะไร อยู่ไม่อยู่ครับ เสื้อเขียวเสื้อเขียว ซุ่มยุ่ม อ๋อ เอาพี่น้องยังมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ นะโดดมาแล้วโดดมาอีกแล้วครับ ดูหมวดพวงครับเสื้อดำเห็นตำแหอยู่หลายรอบหน้า นู่นไกลๆอยู่นู่นครับ นู่นโดดอยู่นู่นครับโอ้ ตาตุตาตุ นี่ครับเสื้อขาวๆนี่ครับ โอ้ยหมวดไม่เข้าครับไม่กี่ตัวเอง ตาตุครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ โอ้ดูทางนู้นโดดโอ้ มาพี่น้องเบิบเบิบโอ้ไม่ เริ่มมาเรื่อยๆแล้วพี่น้องมียี่สกมีนินนะ ฝั่งก็เริ่มมาแล้วครับวันนี้หว่านกันสบายๆครับ คนก็ พอดีพอดีเกือบว่าห่างแล้วครับพี่น้อง แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่หว่านกันสบายๆครับ เจ้านี้เห็นตำแหอยู่ครับมาไหม2-3 ตัวอยู่ครับ อ้าวดูเสื้อเขียวครับดูเสื้อเขียวครับเหมือนจะซูมยุ่ม อ้าวผิดคนไม่ใช่พี่น้องนู่นครับตาตุอยู่นู่นครับเสื้อแดง เสื้อขาวนี่ใครไม่รู้คล้ายๆกันครับ อ๋อดูทางนู้นโดดแซวซ่าเลยครับ เอาดูเลาะฟังครับเห็นตีน้ำบานๆครับปลาอะไรครับ ปลาจีนหนึ่ง มีปลาอะไรมาเพิ่มไหมมีปลาอะไรมาเพิ่มไหมเบ๊บเบ๊บ มาตัวเดียวครับตัวเดียว นู่นพี่น้องเจ้านู่นนู่นครับเต็มแหอยู่ครับ เลยเสื้อขาวไปดูครับ นู่นเต็มเลยครับ เสื้อขาวมาไหมทางครับ บึ๊บบึ๊บ ว้าซุ่มยุ่มครับโอ้ย6-7 ตัวแล้วครับดู เอาอีกแล้วครับรอบฟังนี่เนาะมา3ครับรอบนี้ ฝั่งนู้นก็เข้าครับดู พี่น้องรอลุ้นตรงนี้ครับเห็นหางน้ำแล้ว ตรงนี้ยังไม่มีใครหวานด้วยครับโอ้ยดูเม็ดเต็มแหเลยครับดู มา ยังไม่มีใครหวานด้วยครับตรงนี้ มันอาจจะหลบมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ เห็นหางน้ำแล้วผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า3 ตัวนะครับ3 บวกไม้หรือเปล่าครับเห็นเม็ดเม็ดเมื่อกี้ พี่น้องบวกเท่าไรครับบวกเท่าไรบึ๊บบึ๊บ เหลืออยู่กี่ตัวดิ3พอดี เอาพี่น้องเหลืออยู่3 ตัวครับไม่มีบวกครับ ยี่สกแล้วก็ปลาจีน2ครับ พี่น้องเดินเลาะดูฝั่งทางนี้หน่อยครับ นี่ชาละ2ชาละ3บ้างอยู่ โอ้ได้ครึ่งข้องแล้ว <laughs> ปลาจีนกับปลาจีนพี่น้อง
ประชาสัมพันธ์นะครับประชาสัมพันธ์
โอ้3 ตัวครับโอ้ยปลานิลใหญ่ มีปลานิลตัวใหญ่ดูครับ เดินมาดูพี่สุรชัยหน่อยครับ พี่สุรชัยได้สักตัวหรือยัง ได้ตัวหนึ่ง อ๋อติดไม้ พี่สุรชัยนะครับ มาดูพี่สุรชัยหวานให้ดูสักหน่อยพี่น้อง พี่สุรชัยแกมองไม่เห็นนะครับทั้งสอง นะครับทั้งสองดวงตาของแกนะครับแกเป็น เขาเรียกว่าอะไรเนาะมันเป็นขึ้นสีขาวๆนะครับ ประมาณ20 ปีแล้วแต่แกเคยหว่านแหมาครับแกก็หว่านได้ปกติครับ นี่ รอลุ้นครับรอลุ้นครับเป็นกำลังใจให้ครับ เผื่อโดนตัวใหญ่ นู่นได้กะลาครับ <laughs> พี่น้อง พอได้ลุ้นหรือเปล่าครับเหมือนแกจะยิ้มเหมือนแกจะยิ้ม โดนปลาหรือโดนไม้อะ เอาไม้เหรอ <laughs> เห็นยิ้มยิ้มนึกว่าโดนปลา เอาไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจครับอาจจะเป็นปลาก็ได้มันอยู่ในไม้ ครับทำเองทุกขั้นตอนครับพี่น้องทั้งหว่านทั้งปลด พี่น้องปลดไม้ได้แล้วครับมาไหม ไม่ได้ปลาครับได้แต่ไม้ครับ โอ้ครับเจ้านู้นครับไปจีนที่ตั้งแต่จอมนู่น อ้าวตัวเดียวหรือว่ามีเพิ่มโอ้ยมีเพิ่มอยู่ครับมีเพิ่มอยู่ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ สองตัวสามตัวครับสามตัว โอ้ดูเจ้านู้นครับเจ้านู้นใกล้ๆกันครับ ได้ปลา บึกหนึ่งปลาจีนหนึ่งครับ อ๋อพี่น้องเห็นใครนู่นหอบมาจากตรงไหนไม่รู้ ปาดหลายตัวเลยครับ บานฟังครับบานฟัง เอา โอ้หลายตัวเลยครับ หอบมาแต่ไกลๆนู่นเลย ไงครับโอ้นี่ไงพี่น้องพี่สุรชัยได้มาแล้วหนึ่งโอ้มองไม่เห็นเมื่อกี้ครับปลานิล
ตัวน้อยๆ
คนถ่ายยังมองไม่เห็นเลยครับแกยังรู้เลยครับแกคลำเจอ ปลานิลครับนี่ครับพี่น้อง
โหมุดขี้โคลนขนาดนี้เลยนะนี่
บาด
ตายแล้วอุตส่าห์ไปหามันจนเจอ
นี่ครับ วิธีปลด
อุ้ยตายแล้วแต่หน้าฉันเลยว้ายว้ายว้ายตกนะ
ไม่ทันไม่ทัน
ได้อยู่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 มาจับมา
ยังได้อยู่ครับ
จับมา อ่ะ อยู่ในนี้เหรอเธอ
นี่ครับหนึ่งแต้มเอ้ยแต้มที่สองแล้วครับโอ้ยเขาได้ปลาบึกดู
มันมีน้อยๆที่โคลนน่าดูเลยน่ะ
คุณจอนได้ปลาบึกครับ เอ้าแกโดนอีกแล้วครับนู่น โอ้แกโดนบ่อยนะครับแถวนั้น ตัวนี้เป็นบึกเลยครับเป็นบึก ดูจากหัวนะครับปลาบึก
ไรไว้ไรบึกจ้า เอ๊ะ
โอ้คุณตาถือปลามาชั่งครับ ว่าใครได้ปลาในตัวใหญ่มีรางวัล200 บาท
บ้านไตรทมลอง
นี่ครับปลาในปลาใน พี่น้องมาดูเขาชั่งปลาในซะหน่อยครับ มีปลาในนะครับให้รางวัล200แต่ว่าใหญ่สุดนะตอนนี้อยู่ประมาณ2 โล
มาอีกแล้วนะครับ อันนี้2 โล 9แล้วครับ2 โล 9
ไอ้ยา
เมื่อตะกี้สุดท้ายนั้น2
โอ้โห
โล 8ตอนนี้มา2 โล 9ขีดแล้วนะครับ
ตัวนี้พังตายช่างไปแล้วครับ
ไอ้นี่พังตาช่างเลย
<laughs> ตัวจะตัวเล็กกว่าเขาพังตายช่างเลย
ดูก่อนดูก่อน
ตัวนี้2เท่าไหร่
2 โล 6อันนี้เล็กกว่าอีก2 โล 6ตอนนี้
นะพี่น้องแพครับอยู่ตรงกลางๆขึ้นมาแล้ว เราลุ้นครับแต่เทรน มันเป็นปลาที่เราคุยกันไม่รู้เรื่อง <laughs> อ๋อ นี่ครับ เทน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  นี่ครับไอ้ยา ปลาจีนนะครับ ผมก็ไม่รู้จะคุยด้วยยังไงครับเป็นปลาจีนปลาไม่ใช่ปลาเราเลยคุยภาษาเขาไม่รู้เรื่อง <laughs> นี่ เป็นเทคนิคครับแล้วก็กลับปั๊บนี่ไม่มีทางหลุดรอดครับ สุดยอด เป็นว่าสุดยอด <laughs> เอาเดินมาดูผลงานทางนี้บ้างพี่น้องโอ้กำลังแบ่งปลาขายมั่งนี่ โอ้ พี่น้องโอ้ยทางนี้เขาได้ปลาใหญ่ๆเยอะเลย
จ้า
ฝั่งนู้นได้แต่ปลาจีน
ลงทาง
ฝั่งนู้นได้แต่ปลาจีนโอ้ปลานิลพี่น้องตัวใหญ่ตัวสวยเลยครับ
จ้า
ปลานิลตัว ป้อมๆแต่ว่ามันก็อ้วนนะครับอ้วน อ้าวฝั่งนี้เขาได้กันอ๋อเขาได้สะดุ้งเหรอ สะดุ้งเขาได้ไหม มีสะดุ้งด้วยครับทางนี้พี่น้อง ลุ้นสะดุ้งนะครับลุ้นสะดุ้งนะครับพี่น้อง ปืดปืด
รอกรรมการอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวเขามา
ไม่เข้าครับรอบนี้ ดูผลงานนิดนึงครับได้กี่ตัวครับนี่ โอ้ พอได้อยู่ครับ ปลานิลปลาจีนปลาตะเพียน นะ พอจะได้ต้มครับ นี่ครับฮะ อ๋อหนุ่มน็อตหนุ่มน็อต ได้ปลาไหนเอาไปชั่งแล้วบ่
ช่างตาช่างสิ
2 โล 4
ตายกปลาโชว์กล้องหน่อยตะเตือน
เมื่อกี้เขาเท่าไหร่ตั้ง3 โล 5ไปแล้วมั้ง
3 โลกว่าแล้วไม่ทันแล้ว
2 โล 4ว้าว นี่ครับเปะจรังครับเปะจรัง
ถ่ายบอลทับทิมบ่
ไว้นั่นเลย
ขออภัยนะครับเขาเอาแต่ปลาใน
นี่ครับ มีปลาเข้าไหม
เขาเอาแต่ปลาในและปลา
พี่น้อง เดินมาดูปลานิลนะครับทางนี้เขาได้ปลานิล โอ้ได้ปลานิลอยู่ครับ 4-5 ตัวครับเลาะฝั่ง160 บาทพี่น้อง โซนนี้เป็นปลานิลครับโซนนู้นเป็นปลาจีนปลาบึกบ้างอะไรบ้างครับ เป็นไงได้กี่ตัว โอ้ยังไม่ได้วานเซียนน้อยบอกยังไม่ได้วาน เอาแหเก็บแล้วบาทนะ บางท่านก็ทยอยขึ้นแล้วนะครับพี่น้อง ก็พอได้กันนะครับ พอประมาณไม่เยอะนะครับ เป็นพวกปลาจีนปลาอะไรครับ นะก็ประมาณนี้แหละพี่น้องมันไม่ค่อยมีโชว์เท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่ครับ